ยังคงเป็นเรื่องเป็นราวอย่างต่อเนื่องเมื่อชูก้า BTS หรือมินยุนกิ ดื่มหนักจนเมาก่อนขับขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าจนเกิดอุบัติเหตุ ทำเอาแฟนคลับบางส่วนเรียกร้องให้ออกจากวง เพราะทำชื่อเสียงของวงแปดเปื้อน เหตุการณ์ของชูก้า BTS เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา เมื่อเจ้าตัวเมาแล้วขับขี่สกูตเตอร์กลับบ้าน เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 10 นาที เขาชนกับขอบถนนและล้มลงบริเวณทางเท้า ไม่ถึง 10 นาทีรถสายตรวจมาถึงที่เกิดเหตุ และได้รับการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ โดยที่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดคือ 0.227% ถือว่าอยู่ในสภาพเมาสุรา ส่งผลให้แฟนคลับชาวอาร์มี่บางส่วนถึงขั้นหันหลังให้ชูก้า เลิกสนับสนุนและกล่าวหาว่าเขาเป็นผู้ทำให้วง BTS ที่ไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวต้องแปดเปื้อน หลังจากนั้นชูก้าก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Weverse เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมขอโทษ และน้อมรับผิดจากการกระทำที่ไม่ระมัดระวังของตัวเอง จากเหตุการณ์ดังกล่าวนับว่าส่งผลกระทบกับวง เนื่องจากเมื่อสมาชิกวงถึงเวลาปลดประจำการจากการรับใช้ชาติ ก็จะมารวมตัวกันเพื่อออกผลงานใหม่อีกครั้งในปีหน้า แต่จากพฤติกรรมเมาแล้วขับจะทำให้วง BTS ถูกห้ามปรากฏตัวในรายการเพลงของ 3 สถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่ ส่งผลให้มีการเรียกร้องให้ชูก้าออกจากวง เพื่อให้สมาชิกวงที่เหลือสามารถทำกิจกรรมในประเทศได้อย่างราบรื่น เหตุการณ์ของชูก้ายังคงลุกลามไม่หยุดจนถึงตอนนี้ เพราะมีการส่งพวงหรีดจำนวนมากไปยังหน้าบริษัท HYBE Entertainment พร้อมกับข้อความว่า มินยุนกิออกไป ยินดีด้วยกับการชน งานนี้แฟนคลับวง BTS ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว โดยระบุว่ามันไม่ใช่การระดมทุนจากแฟนๆ มันเป็นการส่งแบบส่วนตัว น่าเศร้าจริงๆ แฟนที่ส่งหรีดไปบอกให้ออกจากวง มันเป็นแค่ความเห็นจากแฟนกลุ่มน้อย ไม่ใช่ความเห็นจากแฟนทุกคนซะหน่อย เพราะว่าเขาทำให้แฟนคลับไม่สามารถเชิดหน้าได้อย่างภาคภูมิใจ เขาควรออกจากวงอย่างจริงจัง ถ้าเขาไม่ออกจากวง แฟนๆ ก็ต้องแตกแยกกันตลอดไป ทำไมเขาต้องทำให้แฟนๆ เจ็บปวด